ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัด
ต้องหัดทำอาหารกินเองด้วยนะครับ วันนี้พี่นาไม่อยู่ ผมก็ต้องต้มเส้นพาสต้า <laughs> กำลังเดือดเลยทีเดียวนะครับ แต่ปัญหาของการต้มเส้นพาสต้าหรือว่าเส้นสปาเกตตี้ท่านผู้ชมเคยเจอปัญหาไหมครับว่า <laughs> มันมีฟองขึ้นมาแบบ โอ้ ล้นหม้อแต่ผมไม่กลัวครับ เพราะผมมีนี่ครับ ทัพพีไม้ ผมพูดไม่ผิดนะครับ ทัพพีไม้ จะช่วยให้ฟองมันไม่ล้น หันหลังให้ก็ได้ ไม่มีมาล้น <laughs> ดูเลย ไม่ล้นใช่ไหม
Did you know?
เชื่อว่าใครหลายๆ คนที่ชอบเข้าครัว คงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับเคล็ดลับและเกร็ดความรู้ต่างๆ ที่ช่วยทำให้อะไรๆง่ายขึ้น แถมยังประหยัดเวลาได้อีก และหนึ่งในเคล็ดลับเหล่านั้นก็คือ การใช้ทัพพีไม้วางไว้บนหม้อขณะที่เราต้มอาหารและเปิดฝาทิ้งไว้ เพื่อกันไม่ให้ฟองล้นออกมา วิธีนี้ค่อนข้างมีประโยชน์พอสมควรครับ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้มเส้นพาสต้าแล้วหันไปเตรียมส่วนประกอบอื่นๆ พอหันกลับมาอีกที ฟองก็มักจะไหลล้นออกมาทำให้เตาสกปรกไปเลยทีเดียว แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ทัพพีไม้มันกันไม่ให้ฟองล้นออกมาจากหม้อได้อย่างไร โดยปกติแล้ว การปรุงอาหารบางชนิดจะทำให้มีสารลดแรงตึงผิว ถูกปล่อยออกมาด้วย ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฟองมารวมตัวกันที่ด้านบนของน้ำเดือด เส้นพาสต้าก็เป็นหนึ่งในอาหารที่เมื่อถูกความร้อนแล้ว ก็จะปล่อยสารลดแรงตึงผิวออกมา ตามหลักการแล้ว ฟองจะแตกเมื่อมันไปสัมผัสกับสิ่งที่มีคุณสมบัติไม่ชอบน้ำหรือไฮโดรโฟบิก ซึ่งทัพพีไม้ก็มีคุณสมบัติดังกล่าว เมื่อฟองที่เดือดปุดๆไปสัมผัสกับเนื้อไม้ของทัพพี ฟองก็เลยแตกออก การนำทัพพีไม้ไปวางพาดบนปากหม้อจึงช่วยกันไม่ให้ฟองนั้นล้นเอ่อออกมาได้ นอกจากเหตุผลทางลักษณะทางกายภาพแล้ว ก็ยังมีเรื่องของคุณสมบัติทางอุณหพลศาสตร์ของไม้และน้ำอีกด้วย กล่าวคือ ไม้เป็นตัวนำความร้อนที่ไม่ดี หมายความว่าเมื่อถูกความร้อน มันจะไม่ร้อนขึ้นอย่างรวดเร็ว เมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหรือโลหะ ดังนั้นเมื่อไม้สัมผัสกับฟองเดือดที่มีไอน้ำมีอุณหภูมิสูงเกิน 100 องศาเซลเซียส ทัพพีไม้ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ก็จะทำให้ไอน้ำควบแน่นทันที และกลับเป็นของเหลวอีกครั้ง นั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นกับฟองเดือดนั้น ก็จะทำให้เกิดผลคล้ายๆกัน เช่น การใช้มือปัดไปปัดมาเหนือหม้อเพื่อให้อากาศที่เย็นกว่าเข้ามาแทนที่ หรือแม้แต่วิธีการเป่าอากาศลงไปบนโฟมโดยตรง อย่างไรก็ดี ไม้ก็เป็นวัสดุที่นำพาความร้อนได้ แม้จะช้ากว่าพวกโลหะก็ตาม เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรปล่อยไว้นานจนเกินไป ซึ่งก็สังเกตได้ หากทัพพีมีน้ำเกาะอยู่มากจนเปียก ฟองก็จะล้นออกมาในที่สุด วิธีแก้ของจ้อนะครับ ก็ไม่ยากเลยครับเราก็เอาไม้นี่นะครับ ไปวางในการแก้ที่จะให้ไม่มันล้นเหมือนกัน โอ้โห ฉลาดจังเลย <laughs> และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube อีเมลมีจดหมายมา พูดคล่องจังเลย <laughs> ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะทำเส้นพาสต้าให้กิน มันล้นอีกแล้วอะดูสิ ไม่ยากครับเหลืออีกไม้หนึ่ง <laughs> ปะเข้าไป จะมีใครทำอย่างผมไหมเนี่ย <laughs> สวัสดีครับ
Did you know?